สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับปูนาสาวลาวกับบรรยากาศสีเช้าๆเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็เป็นบุญเนาะบุญบ้านห้วยยางหรือว่าบุญออกพรรษาตามฮีตของประเพณีเนาะพี่น้องตอนเช้ามาก็ได้ใส่บาตรเนาะพี่น้องสปูกะสิไปใส่บาตรกับแม่กันเลยเนาะ นี่ก็ได้ต้นเนาะพี่น้องสปูก็ได้เห็ดต้นสองต้นเนาะ เห็ดบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องตามงบประมาณของสปูนี่แหละเนาะ วันนี้ก็สิลงไปใส่บาตรกันเลยเนาะพี่น้องปะนี่คือเครื่องของใส่บาตรเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นเงินของสปูเนาะ มีคันของสปูมีขนมมีน้ำเนาะ นี่อันนี้ก็ของแม่ พ่อเนาะพ่อเพิ่นลงก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นถือผ้าเข่าลงไปเนาะแล้วเพิ่นก็ลงไปเว้าเวียกของเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง อากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องสดใสเนาะนี่ตอนนี้เนาะพี่น้องกำลังสิลงวัดเนาะแม่ก็ย่างก่อนแล้วผู้เพิ่นย่างก่อนเนาะ ส่วนสปูก็ถืออันต้นเนาะ ฝนก็หยุดตกเลยเนาะพี่น้อง ทางก็เลยแห้งเนาะ ดินแห้งแล้วเนาะพี่น้อง นะตะเวนกำลังออกเนาะ แสงแดดส่องลงมายามเช้าโอ้ยวิวจะแม่นโคตรงามเนาะพี่น้อง ปะพ่อไปพ้อกันอยู่วัดเนาะ ก็สิถือต้นย่างเนี่ยมันก็สิแบบสะเทือนในจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องพ้อกันอยู่วัดพู้นเด้อเนาะ
แม้แต่การทาง ญาติพี่น้องเฮาเนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องคนกำลังลงมาหลายเนาะกำลังทยอยกันลงมาเนาะ
อยากเรียนน้องใส่เฮือนเนี่ยสี่สิบพันเนาะจะได้บ่ทันได้เสียแต่ให้มาเสียเนาะ
พระสงฆ์ก็หลาย
มีบ่ แต่ แล้วได้แต่โมนำกันนั่นแหละเนาะเออผู้ละสี่ห้าพันสิบพันห้าพันก็แล้วแต่เนาะ เออบ้านไปแค่เป็นเก้า เออ ว่าสู่พี่น้อง
แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าท่านไปเราจะเป็นเจ้าภาพเป็นภาพเป็นรักเด้อเจ้าภาพกำลังเงิน
คนกำลังทยอยลงมาเนาะ นี่มันแต่เช้าหลายก็ยังบ่ทันหลายคนปานใดเนาะพี่น้อง
ผู้เจ้าโอมะมนมะมนบังมหามนบัง เงินพันเจ้า แต่เงินพันเก่าในกระเป๋าเองเป็น ด้วยตอนนี้ถึงว่าอยู่วันนั้นสุขภาพกระมันนี้
แม่สบู่กำลังเอาต้นเข้าไปให้ ถวายนะพี่น้อง
แต่เนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องหอตะมาดเพิ่นก็สิได้เอ้ย่องเนาะมีเครื่องประดับหลายเนาะนี่ มีต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะ ตอนนี้ก็ลงมาเนาะพี่น้องแต่ว่า
ขนาดเนาะเออในขนาดเฮาจะมีบริ
รอท่าใส่บาตรอยู่เนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันเทศนาพอเทื่อเนาะพี่น้อง
มาบริจาคสิบพันกีบไหลเป็นนี่ก็บริจาคเก้าพัน
ต้องรอสักพักหนึ่งซะก่อนเนาะ ตอนนี้ก็กะเกียมกำลังฟังเทศนาแล้วเนาะพี่น้อง
สุข ทุกแล้วก็ทุก เด้อไม่ออกไปโมทานสาธุใช่ไหมเป็นผู้บริจาคน้ำไปสาธุเนาะ
เริ่มแล้ว
แต่ว่าได้ ผู้ใดสีนั้นพันกับให้ ท่านพระบ้านเพิ่นประกาศให้ไปซื้อ
บริจาค ปะตะปะตะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะพุทธะพุทธะธรรมะพุทธะพุทธะสังฆะพุทธะพุทธะสุพุทธังพุทธังพุทธะมิ
ขออนุญาตเด้อฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะพี่น้อง
โมตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้ก็กำลังใกล้สิเตรียมลงใส่บาตรเนาะพี่น้อง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพิ่นก็ต้องเทศนาซะก่อนเนาะ
พุทธัง อาวัติภาตัง
ละนังเต
วิวิตังยาวัติภาตังสรังคังอายุวัต
สิตังยา อิภานังส รังคังอายุวัต
นัง
เตสิตังยาวัติ
ยาวัติภาตังสรนังคัจฉามิคัจฉา
บัดนี้แม่ออกกำลังทยอยลงไปใส่บาตรแล้วเนาะบัดนี้
มิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒ
ทังอายุวัฒนังเตสิ
นังเตสิวิตังยาวัติภาตัง
ตังยาวัติภาตังปิธัมมังอายุวัฒนัง
อายุวัฒนังยาตังสรนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒ
ส รนังกา อายุวัฒนัง
นังเตสิวิตัง
ยาวัติภา
พุทโธ
โตวิสาสารสัม
ปัน
ปันโน
โน สุข
อะโตภะคะวะตะ
โต ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมโม
สันทิฏฐิโกอริโยอนุตตรังปุญญาเขตังโล
อนุตต รังปุญญา โลกัสสะ
กัสส ติภาวุ
ภาวุสนะส
สหัสสะ ภินิมิต
วะวั
วา ยุทันตัง
เทกาลัง
อรังอุทิต
ละโต
โค ธัมมาทิตินาทิตวา
มาอินาทิโตวะ
มุนิโท
ยูทูบเบอร์ก็หลายหลายเนาะพี่น้องเอ้ย
ตันเต
ภวันตุเต
ชยมังค
ชยมังคาลัง
ลัง
ลาลาติเลสมาภิยุติตา
ลา ติเลสมาพิโย ติตาสาภลาติโค
ปลา โค
ลัมปนา
ลัมปนาลามกะทะทายคังคันทีสุทะ
ติสุทันตวิธินาทิตวามุนิโทตันเตชะสา
ทิ มายิ วามุ
กูมึนตีนกูลูกก่อนนะกูยังยากอะไร
ภวตุเต ชย
สัพพมัสสะเทวสิทธาลุนัง
นังตัง
เมตัง
สาภวันตุเตชยมังคลานิ
โอ ทิตะ
ปัสสมติหัตต
ทาลุ
นังตัง
ทาวัน
ติโยสะพะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังปะทะโนสิตวามุนิโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ
ปัตตาวันนาตา จิตวะพุทธวานังกายมัตถิ เทนะ วามุนิ ตัสวาจาติโล
ผู้สาวสำน้อยพี่น้องแม่สะพูกับแม่สาวเก่ง
ตังปัญญาปา
พี่น้องสบายดีเด้อ
วิโตตันเตชะสาภวันตุเต กาลานินันโตปานัน
รอคิวซะก่อนเนาะ อากาศตอนเช้าๆก็สิเย็นๆเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะมันเป็นฤดูหนาวแล้วเนาะ ฝนก็คือสิเอื้อนแหละเนาะพี่น้องหรือว่าอาจสิตกอีกก็บ่ฮู้เนาะ สังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเวลาใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิเอาข้าวบูชาไปเหน็บใส่ต้นไม้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าข้าวบูชาเนาะนี่
สุจิตติ ยา
พอแบบว่ายังบ่ทันลงไปพอเถื่อนะพี่น้องสักผู้ก็ กลับมาฟังเทศน์อีกเถื่อเนาะ
ตังนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังนังปะทังนังมโนกัมมังปันเต วันตัเต
แม่ใหญ่ของสปูนะพี่น้องหน้าขาวเปิ้นเว้นอยู่เนาะ
กายันโตโพธิญาโมเลสกายานังนันทิวัฏฐาโนเอวังตาวังวิสาโยยิกายันตุกายังมังคาเล อิตาปัลลังเกปิเตปานาวิโภคาเลนะปิเตเกนะปะพุทธานัง สุนัข
อันนี้ก็ฮอดคิวสปูนะพี่น้องลงไปใส่บาตรเนาะ แต่ว่า สิบ่เอาอัน รองเท้าไปนำหรือว่าเกิบนะพี่น้อง ปลดเกิบใส่เนาะนะ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา ตถาโสถีภวันตุเตภวตุ
กำลังลงมารอใส่บาตรคนกันหลายหลายเนาะ ผู้ผู้สาวก็มาตามรางพี่น้อง
ด้าน
โอ้ยเอา คันว่าอย่างสาวน้ำมาสวยหน่ายข่อยซาซะ
หนาวแห้งบางสง
ก็หนาวอยู่เลยค่ะบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาพี่น้อง สาวเข่งใส่มาคือสิอุ่นอยู่ได้
โดย
รอคิวแบบว่าก็ยาวเนาะ พี่น้อง เทศนาก็ได้จบลงไปเนาะแต่ว่ายังรอคิวใส่บาตรอยู่เนาะพี่น้อง เอาบุญมาฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาใส่บาตรนำกันเด้อ
ตอนนี้ก็ยังต่อคิวเนาะก็ยังเฮิงเติบอยู่เพื่อสิฮอดคิวเราเนาะพี่น้อง
เรียนคิว เอ้ยหนนะผู้เฒ่ามาลัดคิวแล้ว หนนะ <laughs> หา แซงคิวเลยนะฮ่าฮ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะอ่ะขยับเข้ามาเข้ามาหาเสียสละเลยพี่น้อง
แม่นบ่ในใจบ่คิดอันนี้ดอก
<laughs> เออแบบว่าแบบว่า คิดอะไรพี่น้อง
เว้าออกมาโลดเฮ้ย
คิดว่าเขา คิดว่าเขาต้องรอคิวหั้นนะ บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะเพิ่นมาแซงคิวก็ให้เพิ่นแซงเนาะพี่น้อง
เฮาก็ทอดแล้วก็สิฮอดเนาะ
ไปแล้วใกล้สิฮอดคิวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปเด้สิมาจับกล้องให้บาด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แนบชิดแล้วบัดนี้ใกล้ชิดแฮงแล้วบัดนี้ ใส่เงินใส่ขนมเนาะ เงินกับ เงินกับขนมเราสิใส่นำกันเนาะพี่น้องส่วนข้าวก็สิใส่บาตรเนาะ แยกกัน
ฮัลโหล กรรมการเด้อ ตักบงตักบาทเข่าเรือบาทจะหาทงยกทงยางใส่บาทไผบาทมันโลด
ใส่แวบแวบแวบเนาะพี่น้องบ่ยากเนาะ ป้อนบาตรนำกัน ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปนะ สปูก็ใส่เย็บหน่อยนะ
ทำบุญสร้างกุศลกันเนาะคอย ได้บุญได้กุศลสาธุเด้อออกเด้อ เจ้ามันเป็นคนเฒ่าชราตาทอง เออ นั่นเจ้ากับคิดฉลาดโง่ได้มากกว่าปัจจัยใส่บาตรสาธุเด้อน้อยหนึ่งของเฮา แม่นี่ยังคอยแทบเดือด
แค่ ใส่บาตรแล้วก็ขึ้นมาทางเทิงเนาะพี่น้อง
ผ้า ผู้กาได้เพิ่มเต้าผู้เฒ่าได้เพิ่มลูกเด้อเอาขอให้ในว่าสิ่งอันตราย
เตรียมหยาดน้ำเนาะพี่น้องเด้อ
บาทแล้วอุทิศตนงามคนญาติเด้อจุกเด้อ อาสาธุขอให้มาจุกมาหักเอาเด้อสร้างสุขไปเนี่ยพอไปสุขให้ อย่าแพงกับอยู่ดีมีแฮงได้ภาษาเรา
ก่อนที่หยาดน้ำเพิ่นก็จะแบบ กราบซะก่อนนะพี่น้อง
เออ ตัวหน่อยเป็นแล้วเนาะ
ก็หยาดน้ำแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เตรียมเนาะเตรียมสิไปอัน หยาดน้ำใส่ต้นไม้เนาะ หยาดแล้ว แม่ออกก็ขึ้นได้เนาะพี่น้องผู้ใดท่ากินข้าวก็ท่าไปเนาะ
หน้าเป็นฝ้าไปสีดอารมณ์เลย แต่ละหกร้อย
พอออกกำลัง ยายข้าวเม่าเนาะพี่น้องเพิ่นฮ้องว่าบุญออกพรรษาเนาะก็เลยแบบเอาข้าวเม่ามาใส่บาตรก็คือแบบว่า เอาข้าวเม่ามาโฮมโฮมกันแล้วก็ยายให้พระทุกองค์เนาะพี่น้องให้ครบเบิดเนาะ เปิดสากเนาะพี่น้องกินข้าววัดอ้าย <laughs> ไปก็คือไปก็ขึ้นเมื่อเบิดเลยเนาะพี่น้องเตรียมกินข้าว
มีอย่าง จะได้ยังไงเขากินกัน
สุปเห็ดบนเนาะพี่น้องนี่ปิ้งสิ้นแล้วก็ข้าวต้มตัดเนาะ แต่ข้าวเม่าพี่น้องนี่ข้าวเม่าข้าวเม่านี่ ของหวานเนาะ มีกล้วยมีผุง
คนเลยตัวเองอยากเป็นเพชรแห้งแห้ง
อ่ะซีมซีมไม่ออกซีม
เฮ็ดบด
เห็ดบนแห้ง แซ่บบ่แม่ออง แซ่บบ่
แซ่บ เอามาพี่ยามากินกันพี่
ข้าววัดเนาะพี่น้องกินกับข้าวเค้กมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าววัดนำกันเนาะเป็นเด็กวัดหนึ่งมื้อเนาะ ข้าวกินน้ำเด้อมาเด้อมาเด้อ
นั่งรถนะ
เราได้กระถากินข้าววัดเนาะ เป็นตาแซ่บคักเนาะพี่น้อง อืม ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคลิปสักครู่ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สักครู่เด็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง
อ่าแล้วบัด